ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ตรงนู้นจะเป็นน้ำไหล น้ำไหลมาจากอีก
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ฝั่ง อันนั้นจะเป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านแล้วทีนี้
สีสันสวยงาม
มันจะมีคลองมาใต้นี่ค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
จะมีคลองมาแล้วทีนี้ ฟากฝั่งอีกทางนู้นจะเป็นแม่น้ำใหญ่อีกแม่น้ำหนึ่งแล้วก็มีคลองที่ว่าไหลผ่านนาเข้ามานั่นแหละค่ะมันก็จะมาในจุดนี้นะคะ
ฤดูกาล และวัน เวลา
เลยทำให้น้ำตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าบ้านเราก็เป็นตาน้ำเนาะ เป็นตาน้ำทางน้ำไหลมันก็เลยจะ น้ำแข็งก็จะละลายค่ะตรงนี้จะไม่เป็น น้ำแข็งนะคะตรงนี้จะไม่สามารถเดินได้ แต่ในช่วงแค่นี้ค่ะ ห่างกัน เดี๋ยวยายสนหันกลับไปค่อยๆหันกลับเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะเวียนหัว เห็นไหมคะ ในช่วงตรงนี้ก็จะลงไม่ได้ริมที่ว่าเป็นสีดำๆนี่นะคะเนาะ แต่ในจุดนู้นเขาเดินมากันเมื่อกี้นี่ค่ะ จุดตรงนู้น เห็นไหมคะที่เขาปักธงเอาไว้ตรงนั้น แค่ห่างกันไม่กี่เมตรค่ะ ห่างกันไม่กี่เมตร เขาลงไปตกเบ็ดตกปลากันค่ะแต่ตรงนี้เป็นทางน้ำไหล ก็ ยายสนถึงบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อเพราะว่าถ้าคนไหนไม่รู้พื้นที่จริงๆนั่นแหละค่ะถึงบอกว่าคนมาจากต่างจังหวัดที่ว่าตรงไหนที่ว่าเขาไม่มีแม่น้ำแล้วทีนี้อย่างเช่นเพื่อนฝูงยายสนบอกว่ายายฝั่งทางบ้านยายแม่น้ำเยอะไหมแม่น้ำเยอะฝั่งบ้านเขามีแม่น้ำไหมเขาไม่รู้จักเขาก็ไม่กล้าลงเด้อค่ะเด้อว่าตาน้ำอยู่ตรงไหนอันนี้บอกกันเด้อค่ะเด้อก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าทางน้ำตาน้ำเขาอยู่ตรงไหนตาน้ำเขาอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันจะไหลไปทางนู้นอะไรอย่างกันนี้แล้วทีนี้คนที่ว่าไม่ชินพื้นที่เด้อค่ะเดี๋ยวจะลงไปเดี๋ยวจะจมค่ะเดี๋ยวจะจมอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อค่ะเด้อก็มาเตือนกัน มาแชร์ให้กันฟังเพราะว่าคนมาใหม่ อย่าผลีผลามว่าโอ้แม่น้ำเป็นน้ำแข็งแม่น้ำเป็นน้ำแข็งดูคลิปวิดีโอหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอเขาบอกว่าช่วงนี้แม่น้ำเป็นน้ำแข็งแล้วสามารถลงได้ อย่าไปเชื่อใครเด้อค่ะเด้อคนที่มาใหม่ถ้าสามีไม่พาไปญาติไม่พาไปคนที่เขาเก่งเขาชินไม่พาไปอย่าไปเองเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็มาค่ะ จะไปถ่ายใกล้ๆเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าคนเยอะมากเด็กเยอะมาก ทั้งคนทั้งเด็กทั้ง นี่แหละค่ะ ในหมู่บ้านออกมากัน เราก็ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้คลิปนี้เราก็มา แชร์ให้กันรู้ อันนี้จะเดินไม่ได้เด้อค่ะเด้อเดินที่ว่ากล้องสะเทือนนี่ก็อย่าว่ากันเพราะว่า มันติดบวกค่ะ อุณหภูมิบวก3 องศาแล้วทีนี้หิมะนะคะ หิมะมันละลายเป็นน้ำแล้วค่ะ พอเดินมันก็หลุบพลุบพลับพลุบพลับนะ มันยุบตัวค่ะ หิมะมันยุบตัว มันก็เลยจะสะเทือน มันไม่เหมือนตอนติดลบติดลบมันแข็งมันก็เดินได้สบายสบายเนาะค่ะ อันนี้มันจะเดินยากมันก็จะหลุบ มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ จะไม่ไปใกล้ๆเขาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าคนเยอะมากเด็กเยอะมากในจุดนู้นนะคะ เราต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆได้ชม แล้วก็มาแชร์ การเป็นอยู่หรือว่ามาเตือนกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าในช่วงนี้แหละค่ะ อันนี้มันเริ่มติดบวกแล้วนะคะเด้อ เริ่มติดบวกแล้วถ้าว่าไม่ชินจริงๆก็อย่าไป คุณตายายสนก็เพิ่งไปมาค่ะ เพราะว่าในแม่น้ำใหญ่มันยังเดินได้อยู่เมื่อกี้ที่ อันนี้แหละค่ะเขามาแข่งขันตกเบ็ดตกปลากัน ทางหลวงทางราชการของเขาทางจังหวัดก็ มีงบประมาณมาให้ กินฟรีกันนะคะเขาก็มีทาง กลุ่มชมรมในหมู่บ้านทางเทศบาลนี่แหละค่ะ ก็มาจัดให้เป็นแม่น้ำเด้อค่ะเด้อ ที่ขาวโพลนอยู่นั่นเพราะว่าทำไมยายสนถึงอธิบาย บางคนบางท่าน ยายสนบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้เขามีสารคดีให้ดูเยอะแยะ ไม่ต้องบรรยายมาก ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เพื่อนนะบอกว่าโซนฉันยังไม่เข้าใจเลย ฉันยังไม่เคยเห็นขนาดเขาอยู่ต่างประเทศนะคะเนาะเขาก็อยู่ต่างประเทศเหมือนกันแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะมันไม่มีสภาพอากาศแบบนี้ไม่มีเหมือนกันเนาะทางบ้านเขาเนาะค่ะเนาะทางบ้านเขาถึงจะหนาวก็ไม่หนาวเท่ากับเขตบ้านยายสน ถึงจะหนาว แม่น้ำก็ไม่เป็นน้ำแข็งค่ะ เพราะว่าเขตฝั่งยายสนอยู่เนาะค่ะเนาะฝั่งยายสนอยู่มัน ติดขั้วโลกเหนือเนาะค่ะเนาะเป็นเขตอันนี้เป็นฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ พวกรัสเซียอะไรอย่างกันนั้น ช่วงนี้จะหนาวด้วยค่ะจะหนาวมาก ทีนี้ทำให้แม่น้ำนะคะเนาะแม่น้ำเป็นน้ำแข็งสามารถขับรถลงไปได้ ไม่ทุกพื้นที่เด้อค่ะเด้อเพราะว่ายายสนอยู่ภาคกลาง ภาคกลางกับภาคเหนืออันนี้จะลงได้ แต่ในช่วงภาคใต้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะว่าโอ้ยฟินแลนด์ยายสนบอกว่าฟินแลนด์ฟินแลนด์แล้วทีนี้ลงไปเจาะน้ำแข็งตกปลาได้ ไม่ทุกพื้นที่เด้อค่ะเด้อมันอยู่ที่อุณหภูมิอีกทีนึงเพราะว่าอยู่ที่นี่มันหนาวจัดแล้วก็หนาวนานค่ะ มันถึงแม่น้ำเป็นน้ำแข็งให้เราลงตกเบ็ดตกปลาได้ บ้านหลานยายสนอยู่เฮลซิงกินะคะ ก็ลงไม่ได้แล้วค่ะ แต่บ้านยายสนยังลงได้อยู่ยายสนก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้ก็คุยกันเด้อค่ะ เราก็อยากจะเก็บภาพหลายๆบรรยากาศทำไมถึงบอกว่าบางคนบางท่านพี่ๆน้องๆเคยเข้ามาบ่อยๆจะว่ายาย ไปถ่ายภาพอย่างอื่นเก็บภาพอื่นมาให้ชมไม่ได้เหรอช่วงนี้ค่ะต้องเก็บภาพเอาไว้เยอะๆเพราะว่าหิมะจะละลายแล้วค่ะหิมะจะละลายแล้วเดี๋ยวเราก็อันนี้มันเป็นเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วเด้อค่ะเด้อ ฤดูใบไม้ผลิแต่บ้านยายสนมันหนาวแค่นั้นเองค่ะ เขตอื่นเมืองอื่นเขาก็อุ่นหมดแล้วล่ะค่ะยิ่งประเทศอื่นเนาะค่ะเนาะประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศเนาะค่ะเขาก็ได้เก็บหอมเก็บกระเทียมป่ากันแล้วค่ะเขาได้เก็บผักป่ากันแล้วบ้านยายสนยังอยู่ใต้หิมะอยู่เลย <laughs> บ้านยายสนพี่น้องเอ้ยเร็วกว่าเขาคือหนาวช้ากว่าเขาคือ อวบความอุ่นมาช้า เร็วกว่าเขาคือความหนาวมาเร็วพี่น้องเอ้ย จักจะว่ายังไงเนาะพี่น้องเนาะ เอาหนาวไปให้เด้อพี่น้องเด้อ คนเยอะฝั่งทางนู้นไปถ่ายทำ ตรงนู้นบรรยากาศดีมากแต่ว่ากฎหมายกฎระเบียบเนาะพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวนี้กฎหมายกฎระเบียบมันแรงมากก็เลยไม่กล้าไปถ่ายทำในจุดนั้นเนาะค่ะเนาะ ช่วงนู้นเด็กเยอะคนเยอะเด็กก็มาเล่นไอ้นู้นแหละค่ะ เด็กเขาก็มาเล่นไอ้กองหิมะบ้านเราก็กองดินกองหินกองทรายเนาะ อยู่ที่นี่เขาก็ได้เล่นหิมะกันสนุกสนานกันค่ะวันนี้+3ก็เลยได้บรรยากาศดีๆสำหรับเด็กทำไมมาเล่นมันไม่เปียกเหรอ ไม่เป็นไรค่ะไม่สะทกสะท้านสำหรับเด็กที่นี่เด้อค่ะเด้อ ทำไมถึงบอกว่าไม่สะทกสะท้านสำหรับเด็กที่นี่เสื้อผ้าของเขาค่ะก็แบบยายสนนี่แหละพี่ๆน้องๆบอกว่าหนาววันนี้ยายสน
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
-3 เอ้ย +3ยายสนก็ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยค่ะก็อยู่ได้ เพราะว่าเด็กๆบ้านเขาก็ชินยิ่งกว่ายายสนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขากินนมกินเนยเนาะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
กินนมกินเนยมันก็ภูมิต้านทานของเขามันก็จะทำให้ร่างกายอบอุ่นเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เด็กๆเขาจะใส่เสื้อผ้าของเขามันเสื้อผ้าของเขามันจะกันฝนได้ด้วยชุดกันหนาวของเขานั่นแหละค่ะเพราะว่าเป็นเด็กอนุบาลไปโรงเรียนอะไรอย่างกันนี่เขาจะใส่แบบนั้นแหละค่ะเด็กอนุบาลที่นี่เขาจะ
ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ด
ให้เด็กเล่น
เข้าป่าอย่างสุขใจ
ทุกวันนะคะถึงจะหนาว
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
หนาวมากๆเขาถึงไม่ให้ออกถ้ามีฝนตกฝนละลืมอะไรเขาก็ให้
ตกปลารักในการผจญภัย
ใส่ชุดแล้วก็ใส่ชุดกันฝนทับไปอีกก็ให้เล่น เล่นหิมะแฉะๆเปียกๆอย่างกันนี้แหละค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
เขาไม่สะทกสะท้านหรอกค่ะเพราะว่าเขา
ยายเข้าใจไอ
ทำให้แบบ ประเพณีของเขาเนาะค่ะเนาะมันอยู่กับความหนาวเขาก็เลยสอนให้ชินกับสภาพอากาศที่นี่จะเป็นหวัดก็ช่างค่ะฝนตกก็ช่างค่ะเขาก็เข็นรถเข็นลูก ตากฝนไปอย่างกันนั่นแหละค่ะไม่มีว่าจะอุ้ยกลัวลูกหนาวกลัวลูกเป็นหวัดแล้วอีกอย่างหนึ่งฝนตกหิมะตกเหมือนกันค่ะเขาก็เข็นไปอย่างกันนั่นแหละค่ะ <laughs> เพื่อนยายสนเคยค่ะพี่น้องจ๋าลูกไม่หลับตั้งที่อากาศอุณหภูมิแบบนี้เขาเข็น
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
รถเข็น เขาเข็นรถลูกไปไว้ที่ระเบียงบ้าน แล้วใส่เสื้อผ้าให้มัน
และหลงรัก้
ให
เรื่องราวผจญภัย
อบอุ่นพอนะคะแล้วก็เข็นบอกว่า <laughs> ยายก็โทรไปบอกว่าเฮ้ย
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เอาลูกเข้าบ้านยังอุณหภูมิตอนนี้น่ะมันขนาดนี้เดี๋ยวมันจะลบไปหน้าเดี๋ยวลูกจะแข็งมันก็บอกโอ้ยพี่ก็พูดไป
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เอาก็กลัวเอาลูกออกไปแช่แข็งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาลูกเข็นไปไว้ระเบียงบ้านอยู่ดีๆอุณหภูมิติดลบวบวบไม่รู้เรื่องเดี๋ยวลูกจะแข็งบอกไม่เป็นไรหรอก
ดินแด น ที่อบอุ่น งดงาม
เขาเอาให้เด็กคือว่าเด็กอยู่แต่ในบ้านในบ้านมันจะ
ฟินแลนด์
เด็กอยู่แต่ในบ้านจะไม่ได้รับที่ว่า
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ปรับตัวนะคะเขาเอาให้ลูกเขาปรับตัว เขาไม่ได้เข็นออกนอกบ้านเขาก็เข็นไปไว้ที่ระเบียงบ้าน <laughs> คุณตารอกลับบ้านแล้วค่ะตอนจะมาก็เร่งโอเคนะคะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย